หัวอยู่นี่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 ลงดิดเมาแล้วดิดเมาแล้วดิดเมา
เมาดิดเมาดิดเมา
ดิดเมาเดินมานะระวังใครเฟซเช็คระวังนะ
เป็นเลยเป็นเลย
ชิวูชิวูครับระวังนะ
หน้าชนหน้าชนหน้าชน
ลูกเนี้ยไล่ลูกเนี้ย เดินมาตอนนี้มาตอนนี้มา ตอนนี้มา
ตีสองผมมาหัวกะโหลกไว้นะครับ
สเต็ปสเต็ปหน่อยดีเวสชาโลน็อตได้ห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 
ระวังมันจะฟู
เข้ามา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 เซาแล้วโหเซาแล้วโหโหไว้โหไว้โหไว้ดีแทงโหไว้
ตาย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 
เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตมา
สปิริตห้าวิครับพี่เจ๊สปิริตห้าวิ
เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินมาเดินมาเดินมา บอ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 ในมันบอนั้นทะลุไปเลย
แล้วพี่มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
เดินน็อตมาเดินน็อตมาเดินน็อตมา ดูยีไว้ชาโลไม่ยัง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 แคนนี่ก่อนเดินนี้มาบอไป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 เดี๋ยวเฟกก่อนนะเฟกก่อนเฟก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  เดินมาเดินมาอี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 มาชาโลชาโลตรงมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 
เทิร์นมันฟูเทิร์นเดมอนเดมอนเดี๋ยวนี้เดมอนเดี๋ยวนี้
สวยสวยสวยสเปซหน่อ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 ย บอสู้บอสู้บอสู้กระจุกเกินกระจุกเกินสเปซด้วยมันเล่นเกตยัง
มันเก็บไปแล้วพี่มันเก็บไปแล้ว
เหยียบไปเลยเหยียบเหยียบเหยียบเข้าไปเหยียบ
สปิริตห้าวิครับพี่เจ๊สปิริตห้าวิ
เหยียบไป ดีแทงดีแทงมีรูทเบา รูทเบา คิว ดับเบิลยู หน่อย คิว ดับเบิลยู หน่อย
สโลว์เบาอยู่
เหยียบไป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 ลูกเสาไว้ลูกเสาไว้ลูกเสาไว้เอ็นเกตเสาในห้าสี่สามสอง ดรอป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 
เดมอนเตรียม
บอไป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  บอไปสเปซหน่อย
มองอยู่นะระวังเขามอง
เหยียบเลยเหยียบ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 
สปิริตห้าวิครับ
เหยียบมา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  พอทีหน่อยเรียมเอก
นี่ครับ
สเวตมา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 
สปิริตมีครับ
สเวตมา พี่ใหม่พี่ใหม่ พี่ใหม่ดูเสาไว้ดูดูมงกุฎนะเอ็นเกตตรงตรงโล่นะ ดูตรงโล่เอ็นเกตโล่ตรงโล่ในห้าสี่สามสองดรอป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  โดนน็อตหน่อยใครน็อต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 ก่อนใครน็อตก่อนใครน็อตก่อนใครน็อตรีเซ็ตใครน็อตรีเซ็ตก่อนโดนน็อตก่อนโดนน็อตก่อนรอรับหน่อยนะ
เตรียมรับเดมอนเตรียมรับ
โดนน็อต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 มียากดยานะเดี๋ยวรอรอรอเดินน็อตไปรอน็อตรีเซ็ตน็อต
สปิริตขอห้าวิครับสปิริตขอห้าวิ
เด็ดเด็ดฮิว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 กดยา
เอ็นเกตแล้วป่ะพี่
กดยากดยา
เอ็นเกตแล้ว
เอ็นเกตแล้วพี่
มีแล้วครับ
มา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 ยิงยิงอยู่นี่หน่อย เข้ามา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  ดูครับวิ่งดูครับวิ่งชาโลครับวิ่งห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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  เดินน็อตเดินน็อตมาเดินน็อตมาใครมันน็อตมานิดนึงใครน็อตสเปซสเปซสเปซเขาลุกนะเขามอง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 นะ
สปิริตขอห้าวิ
รับหน่อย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  เขามาเขามาเหยียบมาเหยียบมาเหยียบมาไม่ได้เก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เขามาเขามา
สปิริตมีครับสปิริตมี
เขามา มาเขามาเขามาเขามา เขามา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 มาเขามาเขามาลูกเวทลูกเวทลูกเวทสเต็ปสเต็ปแบบหน่อยดีเพสสเต็ปแบบหน่อยเวทเอ็นเกตเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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  กับวีดกับวีดกับวีดใครอีทหน่อยคัดวีดหน่อย
ระวังฟูเทิร์นนะกลับมาหน่อยนะ
ความเป็นเหี้ยเหรอ
กับวีดมากับวีดมากลับมาฮิวก่อนรับฮิวก่อนรับฮิวก่อนโหไว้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 ดีเซ็ตดีเซ็ตดีเซ็ตยิงหน่อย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 โหไว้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 สเปซด้วยจะจุกไปข้างหน้าก็จุกไปสเปซหน่อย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 สเปซสเปซสเปซนะสเปซนะมันมองนะมันมองรอรับนะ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 เวทมาเวทมาโซโล่โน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 ไม่ไม่ไม่ลูกเวทลูกเวทเอเกตเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 รอรับรอรับ
เทิร์นมันเทิร์นมันเทิร์นฟูเดมอนฟูเดมอนเทิร์นมันเทิร์นมันเทิร์น
เหยียบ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 มาเหยียบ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 มาเลย walk in walk in มัน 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 walk in fake ก่อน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 เซาเวทมาเซาเวทมาเซาเวทมาดูตรงมุกุตรงมุกุเอ็นเกตตรงมุกุห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 โอ้ยยังดึงไม่ได้มาเวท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 กลับมาเวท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 
ระวังฟูเทิร์นนะ
มาเวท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 กลับมาเวทกลับมาเวทโหไว้โหไว้ดีแท้โหไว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 ้รอรับหน่อย
เดมอนเดมอนเดมอนเดี๋ยวนี้
ห้าวิครับสปิริตห้า วิ
walk in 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 มา walk in มา walk in มา walk in มานี่เนี่ย walk in มา walk in มามียัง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 
สปิริตมีพี่สปิริตมี
รอก่อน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 รอ walk in มาเดินอีทเอาเดินอีทมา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 ลูกอีทลูกอีทสโลอีทไปห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 กลับเสามาเสามาคำเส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 ารอหน่อยรอหน่อย
ฟูเทิร์นนะ
เสามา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 
เดมอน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 
ฮิวฮิวฮิว
รับหน่อยรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อย
เซลกลับมาเซลกลับมาฮิวฮิวฮิว
สวย
บอไปบอไปบอไป
สปิริตสิบวิครับสปิริตสิบวิ
ฮิวล้อม
ไปบอไปบอไป
ฮิวเอสติ๊กหน่อยฮิวเอสติ๊กหน่อย
นอนดีมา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 นอนมานอนมานอน
สเต็ปอัพเลย
ลูกลูกนอนลูกนอนลูกนอนเอ็กเกนอนในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 เสามาเสามากับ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 เสามา
วางมันฟูเทิร์นมันจะมันจะเทิร์น
หน่อย สเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซหน่อย
เดมอนมาเดินเลย
รับได้แล้วมัน fake มัน fake มัน fake รอรอรอดูมาดีมา
อย่าป๊อปยา
ห้าวิครับพี่
อย่าป๊อปยาป๊อปยาป๊อปยา
รับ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 
สวยสวยสวย walk in เลย walk in มันบอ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 เข้าไปบอเข้าไปบอเข้าไปบอเข้าไปผมบอเข้าไปบอเข้าไปบอเข้าไป
สปิริต
มียังมียังมียัง
มีครับ
อีกแล้ว
สปิริตมีพี่
เอามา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 ส่งให้หน่อยใช่ส่งให้หน่อยต้องคุณอ่ะส่งหน่อยเอเกสองในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 บิ๊กบิ๊กแคปบิ๊กแคปนี่โดนน้องมาน้องมาน้องมาสวยสวยสวยแล้วสเปซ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 บอบอบอไปสเปซหน่อยสเปซหน่อยเสามาเสามาเสามารอรับนะรอรับนะ
ฟูเทิร์นฟูเทิร์นเฟกเฟกมันเฟกมันเฟกเดมอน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 เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
สปิริตมีแล้วครับ
ทันพี่ walk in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  อย่างเดียว walk in อย่างเดียว walk in อย่างเดียวเวทมาเวทมา
ห้าวิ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 
เวทมาเวทมาเวทมาจับให้หน่อยข้างหน้าจับให้หน่อยจับให้หน่อยตรงโชกจับให้หน่อยตรงมาลูกเวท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 ไม่ไม่ตรงมงกุฎเอเกตรงมงกุฎห้าสี่สามสอง drop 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 กลับเสากลับเสากลับเสามีเพื่อนหน่อยมีเพื่อนหน่อย reset หน่อย reset หน่อย reset หน่อย
มาหน่อย
อีทมาอีทมาอีทมา reset ตัวเอง reset ตัวเอง reset เพื่อนตัวเองสเปซมาเสาอีทก่อนเสาอีทก่อน
แปดวิครับเฮลไฟแปดวิ
สเปซหน่อยสเปซหน่อยสเปซมันโชกไงหน้าโชกว่าสเปซหน่อยสเปซสเปซสเปซอีกสเปซอีกสเปซอีกรอรับ
มีแล้วครับมีแล้วมีแล้วสปิริตมี
รอรับ รอรับ เป็นแบบนี้ยังรอรับรอรับลุงนอร์เวสเอ็นเกนนอร์เวสห้าสี่สามสองหนึ่งตบตบ
เทปมาเทปมาเทปมา
เทปมาเทปมา
มันสวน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 เดี๋ยวมัน
บอไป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 บอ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 สู้เลยบอสู้บอ
ลึก
เจ็บเยอะเจ็บเยอะ
เข้ามาลึก
บอไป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 ทะลุมาเลยทะลุมาเลยทะลุมาทะลุมาทะลุมาทะลุเลยทะลุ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 หมัดหมัดเรามีก่อนหมัดเรามีก่อนเหยียบเวทมาเหยียบเวทมาเหยียบเวทมา
สปิริตมีแล้วนะครับสปิริตมีแล้ว
เหยียบเวทมาเหยียบเวทยิงแบบนี้ยัง
มีครับ
มาเวทมาเวทมาแม่ลูกเสาลูกเสาเอ็นเกตในห้าสี่สามสองจะมันกุดจะมันกุดสวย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 
เอาไว้เอาให้ไว้สวย
บอเลยบอสู้บอสู้หมัดมามาน้ำรอบนี้มันมีหมัดนะหมัดหมัดเข้ากันหมัดเข้ากันสเปซหน่อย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 
นะมันเต็มตัวนะ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยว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 มันมันมันเฮ้ยปั๊บยา
เพื่อนไอ้นี้
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้วสปิริตมีแล้ว
นี้ เสามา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 เสายิดมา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 มียัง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 
สปิริตมี
เสายิดมายิดมาก็ไม่มาเอ็นเกตตัวมงกุฎในห้าสี่ยัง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 เอ็นเกตตัวมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 
คิวที่
เสามาเสามาปัดหางมาเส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 า
มันจะเทิร์นมันจะเทิร์นมันจะเทิร์นตรงมันจะเทิร์นตรงน็อตเวสระวังนะ
สปิริตขอห้าวิ
เดี๋ยวมันเตรียมเตรียมเตรียมเลยเดี๋ยวมันเตรียมเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันเดี๋ยวนี้ โอเคโอเค
เพื่อนไหน
มันเอ็งเก็บไปแล้วมันเอ็งเก็บไปแล้ว
เมาโอ้ยเมาโอ้ย มียังมียังมียังเว้นเว้นเว้น
สปิริตมี
เอ็นเกตเว้นในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 เสามาเสามาเสายิดมาเสายิดมาเสายิดมาเสาเสาเสามาก่อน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 รีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อน
ขึ้น
เสามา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 ดีพีเอสมีเท่าไหร่วะเนี่ย พอไหมดีพีเอสอะ เสามาเสามา
ห้าวิครับ
รีเซ็ตก่อนรีเซ็ตก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นฮิวฮิวฮิวเพื่อนหน่อยฮิวหน่อยฮิวก่อนโอ้ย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 ก่อน รีเซ็ตก่อน
มีสปาร์ต้าหน่อยนะมีสปาร์ต้าหน่อยนะ
สปิริต
ขอซีดีหน่อยขอซีดีหน่อย
มีครับมีครับ
มาเวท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 มา
เดี๋ยวเล่นมาตั้งนาน
ดี step up ขึ้นมาอีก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 
เด็กไปพี่
ขึ้นมาอีก step up ขึ้นมาอีก
ดูนะ
ลูกเสาลูกเสาลูกเสาชาโร่เสาในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 drop
ฟูเดมอนฟูเดมอนนี่
space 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 มันมันมันชุบไปยังมันชุบไปยัง
มันชกไปยังพี่ผมมองไม่เห็นมันชกไปแล้วมันชกไปแล้ว
มันรับหน่อยรับหน่อย
สปิริตขอห้าวิครับสปิริตขอห้าวิ
ยิ้มมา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 
สิบวิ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 
ยิ้มมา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 หยุดได้หน่อยข้างหน้าหยุดได้หน่อย
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้ว
ดูรอนี้ดูรอนี้ดูรอนี้
ห้าวิห้าวิห้าวิ
เกตบอลในห้าสี่สามสองหนึ่ง drop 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 เซาเวทมาเซาเวทมาเซาเวทมาขอโทษเลยเซาเวทมาเวทมาก่อนเวทมาแล้ว space ด้วย space ด้วย space เลยนะมาเหยียบมา space เลย space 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 space
เต็มตัวนะมันเต็มตัวนะเดมอนเดมอนเดมอนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
space
เจ็ดสิบวิครับ
รับรับเหยียบมาเหยียบมาบอบอบอ
สปิริตมีแล้วสปิริตมีแล้ว
บอบอ บอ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 
เดี๋ยวว่าไอ้
คิวยัดมาคิวยัดมาตรงกลางคิวยัดมาตรงกลาง
บอมาสเต็ปอัพมาอีกเดี๋ยวจะเฟกหน่อยสเต็ปอัพมาสเต็ปอัพมาเดี๋ยวเฟกก่อนนะเฟกก่อนนะเฟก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 นะเฟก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 
ขึ้นมาหน่อยดีเหยียบขึ้นมาหน่อยพระเหยียบขึ้นมาอีกสิข้างหน้ารับไม่ได้เนี่ย
ลูกลูกเอ็นเกตเวทในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 สวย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 
เทิร์นระวังกูเทิร์นระวัง
เดินมาเทิร์นนะเทิร์นเสาอีไปเสาอีไปเดินสเปซเสาอีไปก่อนสเปซสเปซก่อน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 สเปซสเปซ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เดี๋ยว
ครับครับครับ
สวย
ยิ้มให้ยิ้มให้
กูตายเลย
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้ว
มอนเลย
ห้าวิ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 
เดี๋ยวเฟกก่อนเฟกนะเฟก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 รอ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 ลูกอีลูกอีอัปเตอร์เคลิกในห้าสี่สามสองหนึ่งอย่าเอ้ยเฮียตะกี้ไม่ได้ซ้อมมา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 ก่อนซ้อมมาก่อนซ้อมมาก่อนซ้อมมาเซาเวสมาเซาเวสมาเซาเวสกลับมาก่อนกลับมาก่อนมันมีหมัดมันมีหมัดเซาเวสมาเซาเวสมาเซาเวสมาเซาเวสเดินไปรอรับรับรับเพื่อนหน่อยรับเพื่อนหน่อยเดินนี่มาเดินนี่นอนดีมา
สปิริตขอสิบวิครับ
เฮียขอแห้งนอนดีมานอนดีมานอนดีมา
ย้ำฮิวดิ
นอนดีมานอน
สปิริตห้าวิครับ
ฮิตหลุดโพพี่ฮิตหลุดโพเนี่ยข้างในเนี่ย
ไอ้เนี่ยข้างหลังพี่เนี่ย
มามาลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ห้าสี่สามสองดรอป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 
อ๋อเช็ด
ปัดหางไปอีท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 ก่อน
บอดิบอเฮียคนเดียว
ปัดหางไปอีทก่อนปัดหางไปอีทปัดหางไปอีท
ข้างหน้ามันเธอข้างหน้ามันเธอข้างหน้ารับข้างหน้าหน่อยนะ
มันเอ็นเกตข้างหน้าแล้วสปิริตสาม
เหยียบมาเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบมาเลยเหยียบมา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 
วิครับ ห้าวิครับ สปิริตมีแล้วครับ
เหยียบมาลูกน็อตไว้ลูกน็อตไว้ลูกน็อตไว้แปะลูกน็อตไว้เอ็นเกตน็อตไว้ห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 ซ้อมมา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 สวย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 ซ้อมมาซ้อมมากลับ
ระวังระวังเทิร์นระวังเทิร์นระวังเทิร์น
ซ้อมมาเลยเดินเดินมาก่อนเดินมาก่อนไม่ต้องไล่แล้วไม่ต้องไล่
ยัดมาในจูหน่อยฮิว
ไม่ต้องไล่แล้ว
สปิริตสิบวิครับ
สเปซสเปซสเปซด้วย
ลงมาฮิวอัพหน่อยพี่ ฟังเขาเล่นหน่อยพี่ฟังเขาเล่นหน่อย ดูมงกุฎหน่อยพี่ ระวังนะระวัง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 
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้ว
รอรับ รอรับ
ระวังพี่
รอรับ
ห้าวิเรียบห้าวิ
หน่อยรับหน่อยรับ
รับหน้าหน่อยนะรับหน้าหน่อยนะ
รับแล้วพี่รับแล้ว
เก็บมงกุฎในห้า
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เวทเอ็นเก็บไว้ในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอปดรอปดรอปเอ้ยไอ้ไอ้สวยสวยสวยบอบอบอเหยียบบอเหยียบหมัด
บอได้บอได้พี่บอได้
จี้จี้จี้มันจี้มันโกโลจี้มันจี้มันจี้ก่อนจี้ก่อนหมัดมันยังไม่มาหมัดมันมันยังไม่มาจี้จี้เอสเลยสเปซสเปซสเปซมีหมัดแล้วสเปซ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 กว้างๆไม่ต้องไปทางไหนสเปซเลยมันเนี่ยสเปซจะเยอะสเปซจะเยอะรอรับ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 
เดี๋ยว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 ทำยาเดี๋ยวนี้
รับอยู่พี่รับอยู่รับอยู่
อีทมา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 
สวยสวยสวย
อีทมาอีทมาอีทโดนขัดนางอีทมาอีทมาเสาอีทมาเสามียังมียังมียัง
บอไปเรื่อยๆหน่อยพี่บอไปเรื่อยๆหน่อย
เอามาเสามาเสามาเสามาเฟกก่อนเฟกเฟกเฟกนะเฟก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 อีทมาอีทมาอีทมาสเต็ปอัพมาเลยมันเลยสเต็ปมาเลยมันอีทมาอีทมาอีทมามียังตรงกูนะตรงกูนะตรงเอ็นเกตตรงกูห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 ข้างหลังเนี่ย แล้วกลับดอทเวทมาเวทมาเวทมากลับเวทมาก่อนกลับเวทมาก่อนกลับเวทมาก่อนกลับเวทรับหน่อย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 
รับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อยรับหน้าหน่อย
มาอย่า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 มามันจะตายแล้วข้างหน้าบอไปหน่อยบอไปหน่อยบอ
ได้พี่เหยียบ
บอไปอย่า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 ไป
สปิริตสามวิครับสปิริตสามวิ
อย่าไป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 ไปมาที่มงกุฎมาที่มงกุฎดูที่ตรงมงกุฎดูที่มงกุฎดูที่มงกุฎเก็ตน็อตอินได้ห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 เฮ้ยโดนเด้งเอาให้ตาย
พี่ได้อยู่ได้อยู่ขอให้ตาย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 
ตายตายตายสเปซ
ตายพี่ขอให้ตาย
สเปซนะสเปซนะมันมีหมัดนะ
ระวังมันเทินระวังมันเทิน
มีหมัดนะรับหน่อย
โดนเจมันเจ็บพี่
โอ้ยสวยสวยรับสวยสวยรับสวยบอไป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 บอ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 ไปบอไปมันจะตายมันเจ็บมากเลย
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้วสปิริตมีแล้ว
ดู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 อะไรชุบ
ได้พี่ได้ได้ได้
สองหนึ่งดับเลยดับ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 เสามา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 ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วตัวนี้ทนทนเลยทนเลยเสามาเสามาเสามายังยังยังไม่บอมาก่อนบอมาก่อนบอมาก่อนมาต่อยใกล้เคียงกันเสามาเสามาเสามาบอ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 มา
รีบแล้ว
สปิริตมีแล้ว
เสาลงเสาลงเสาลงเสาเยอะ
มันมีบัตรแล้วนะรอรับหน่อยรอรับหน่อยรอรับหน่อยสเปซด้วยสเปซด้วย
มองอยู่มองอยู่มองอยู่
มันมองแล้วมันมองแล้วมันมองแล้วระวังระวัง
เดี๋ยวมัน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 เดี๋ยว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 
ขึ้นได้แล้วพี่ขึ้นได้แล้ว
รับรับรับเสามาลุกมาไปห้าสี่สามสองหนึ่งดับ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 
หมัดแล้วหนักกว่าพี่
เขาเวทมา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 บอไปก่อนบอไปก่อนบอไปก่อนหมัดยังไม่มีหมัดมันยังไม่มีบอไปบอไปเนี่ยพระเนี่ยพระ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 เนี่ยพระบอไปก่อนหมัดมันยังไม่มีหมัดมันยังไม่มีหมัดมันยังไม่มีบอไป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 บอว่าอย่าระวังชกระวังชกนะอย่าเข้าไปอย่าระวังชกระวังชกมันมีหมัดแล้วระวังชก
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้ว
ระวังชกระวังชก
เข้าไปรับไม่ทันนะเนี่ย
รอรับนะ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 
เฮลเจ
ยูฟุกกูหน่อย
มาพี่ฮิวอัพหน่อยฮิวอัพหน่อย
อีกครั้งแรกอย่าเลิกนะ
มันมันเอียดแล้วพี่มันเอียดแล้วมันเอียด
แล้วตรงนั้นแล้วนั้น
ข้ามมาเลยพี่
ห้าวิพี่ห้าวิห้าวิห้าวิ
ห้าเอารอก่อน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 รอเดี๋ยวเฟกก่อนเฟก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 
มีแล้วพี่มีแล้ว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 
เฟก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 
มีแล้วมีแล้ว
ที่มงกุฎเกตมงกุฎในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอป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 
สวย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 เอาให้ไว้เอาให้ไว้
แล้วสเปซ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 ก่อนสเปซก่อนสเปซก่อนสเปซสเปซเวสสเปซเวสกลับมาเวสกลับมาเวส
ครับสปิริตขอสิบ
มาเวสอย่าเข้าชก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 
พี่ถอยลงมาหน่อยได้ไหมมองไม่เห็นนะเนี่ยข้างหน้ามันเอียงหน้ามันเอียงหน่อย
รับหน่อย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 
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้ว
ไม่มีใครตายพี่
โอเคสวยงามสวยงามเดี๋ยวต่อได้พี่
มามาลุกตรงมงกุฎตรงมงกุฎตรงมงกุฎรอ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 
ดูอยู่
ตรงมงกุฎเอเกตรงมงกุฎในห้าสี่สามสองดรอปดรอปดรอปโอ้โหโดนใบโอ้ย
ผมว่าอย่าลืมรีเกียร์นะครับเขาก็รีเกียร์ไม่หยุดนะ
รีเกียร์มาเรียกเกียร์มาก่อนเรียกเกียร์มาก่อนเอาสู้เฮียสเปซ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 
ระวังโอซีหมดเลย
โอซีแปดนาที
พี่เจ๊กโอซีจะหมดแล้วต้องแยกแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวสามนาทีบอกสามนาทีบอกรับหน่อยรับหน่อย
เดี๋ยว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 
สปิริตมีแล้วครับสปิริตมีแล้ว
เว้นลูกเว้นลูกเว้นไอ้เจ็ดเว้นห้า รอรอรอ
พี่เดินกลับมาพาเดินกลับนี่
มามาตัวโชว์มาตัวโชว์เอ็นเจตรงตรงเสาในห้าสี่สาม
เตอร์เดินมาหาพี่
ตบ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 
สวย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 
สวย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  เสามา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 ก่อนเสามาก่อนเสามาก่อนเสามาก่อน
สปิริตของห้า
มองมันมองมันมองมันมันมองมันมันมอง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  เสามาลงเสามาลงเสามาลงเสามามันมีหมัดมันมีหมัด
ด้านบนระวังพี่
มันมันมันเองกี่ทางน็อตเองกี่ทางน็อต
มามาโดนน้องมาโดนน้องมามองไม่เห็น
สปิริตมีแล้วครับ
โดนน้องมา ไอเกตน้องในห้าสี่สามสองหนึ่งดรอปเลยดรอปเลยดรอปเลย
เองเก็บแล้วนะพี่มันเองเก็บแล้วมันเองเก็บแล้ว
เสามาเสามาเสามาเลยทุกคนเสามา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 เดี๋ยวรีบก่อนเสามาเสามาเสามาขัดอีแทงขัดหน้าให้เพื่อนหน่อยขัดให้เพื่อนหน่อยขัดให้เพื่อนหน่อยขัดให้เพื่อนหน่อยสเปซสเปซมาก่อนสเปซทุกคนคนอื่นสเปซนะสเปซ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 ไม่สู้แล้วไม่สู้แล้วสเปซไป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 สเปซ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 เมาส์อัพไปเป็นเมาส์ไปสเปซเมาส์อัพไป
ไอเป็ดเอามันออกไป